พี่มาถ่ายหน่อยดิ ครับได้กุ้งครับได้กุ้ง ได้กุ้งตอนไหนไม่รู้เรื่องอะไม่รู้ตัวเลย พี่จับ ถือไว้ ได้กุ้งแล้วครับ ดูครับ กล้องเห็นไหมพี่ เห็นอยู่เห็นอยู่ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เรื่อง ดูดิ ไซส์ โหสุดยอดครับ นี่ครับ มีพี่เข้ามาตกด้วยครับ นี่ครับกุ้ง กินตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน ไม่รู้เรื่องเลย ไปครับติดตามชมงานตัวต่อไปได้เลย กดกุ้งเก็บก่อนแป๊บนึง ปากมันอยู่ตรงนี้ไง ใต้ล่าง ทำไมมันไม่เหมือนกุ้งเลี้ยงเลย ตรงกลาง อันนู้นโก่ง อันอ่อน มาละกุ้ง ติดตามชมงานตัวต่อไปได้เลยครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็ มาตกกุ้งกันนะครับแม่น้ำ ตอนนี้อยู่ตรง
ถ่ายใครอ่ะถ่ายตัวเอง
วัดหัวไซนะครับกำลังจะไปหน้าโรงพยาบาล ฉะเชิงเทรานะครับ นี่ครับมากับน้าหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ไปตกกุ้งกันเมื่อกี้ได้ปลาขยงมาหนึ่งตัวนะครับ ยังไม่ได้กุ้งเลยนะครับ
เดี๋ยวไปลองดูเนาะหลังเขาบอกหลังโรงพยาบาลเนี่ย
อาทิตย์ ใช่ครับ
มีกุ้งดีเข้าดีเดี๋ยวลองไปดูว่า
ลองไปดูครับ เราติดตามชมงานเลยครับ
go
Go
ไปครับเดี๋ยวไปเยี่ยมเองกัน ไปครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไอ้เนน
ครับรอชมครับ
ครับผม พระเอกของช่องเราตอนนี้มาผ่าขาออกจากปากเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาเหล็กดัดออกนะครับผมจากขา มาเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเนนน้อยกัน ไปครับชั้น9แล้วลุย
ห้องไหน
ไม่รู้ดู ไปครับเดี๋ยวไปที่เตียงกัน พระเอกของช่องเราอยู่ดื้อเองครับฮะอยู่ดื้อยังพระเอก ได้นัง
เดี๋ยวก็จะไปไอ้เต่า
ฮะกี่เข็ม20 เข็มนะครับเดี๋ยวเอาไปให้ในห้องดูกันนะครับ
ของแท้หวานเจี๊ยบ
ของแท้ ไปครับผม มาเยี่ยมเนนเสร็จแล้ว
ครับ
ไป
ไปตกกุ้งตกปลาต่อ
ไปลุยครับ โอ้โหเดี๋ยวข้าว ครับผมลงเบ็ดไปแล้วนะครับ3 คันนะครับตกกุ้ง3 คัน ตกปลาคันเดียวนะครับจริงๆเป็นชุดตกกุ้งหมดเลยนะครับ <laughs> ดู
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไหมมิก มากัน2 คนนะครับผม
ครับชิวๆครับ
ดูครับผมแม่น้ำบางปะกงนะครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะมิก13เฮ้ย14 นะครับผมมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับมีคนโดด กระโดดน้ำนะครับผมยังหาไม่เจอนะครับว่า เขาไปอยู่ที่ไหนนะครับนู่นนะครับแม่น้ำบางปะกงตรงสะพานนะครับผม ครับเดี๋ยวไปดูผลงานของน้องมิกกันนะครับผมส่วนนั้นหนึ่งอุ้ยไอ้มิกมิกเร็ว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  หมุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว
กินเหรอ
ไม่รู้ดึงขนาดนั้น
ปลากุ้ง
ไม่รู้ดูแล้วมันเปื่อยปะล่ะ ดูสิดูผลงานดิ เฮ้ยปลาว่ะ
ปลาไหม
เนี่ยปลาแล้วอย่างเงี้ยเนี่ย เฮ้ยไม่แน่ว่ะ
กุ้งอะ
ไม่แน่ว่ะ แล้วเคี้ยวไหม เคี้ยวไหมโอ้ยดึงซะ หลังแทบโยกครับ หัวทิ่มเลยนะครับ <laughs> ดึงนะหัวทิ่มเลยครับ โอเคสู้ต่อ เอาครับผลงานของ น้องสมาชิกนะครับผมนักตกปลาด้วยกันเรามาเจอกันที่นัดที่หมายได้อะไรมาครับ โอ้โห เจเพสครับ
ของแท้
ของแท้ ฮะได้ไหมโอ้โหถุงพลาสติกครับเทศบาลเฮ้ยไม่ได้แล้วเสื้อคอกระเช้าเปล่า เสื้อคอกระเช้าแล้วมั้งไงน่ะ
ปลากินปลากิน
คันไหนล่ะ คันเขียวอีกแล้วเหรอคันเขียวนี่หมานกันนะ
เสื้อโรงพยาบาล
โอ้แล้วมันเกี่ยวหายกี่ตัวเนี่ย เอาขึ้นมา แม่ได้เจเพสด้วยครับเอาเสื้อไม่ใช่เสื้อโรงพยาบาล
น้ำปลาแม่ง
ดีนะ ดีนะไม่ได้เกี่ยว เข้ามาขึ้นมา โอเค โอ้กี้ตะกี้ ดึงสักคันพุ่งลงไปเลยนะครับไม่รู้ปลาหรือกุ้งครับ เอามารวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลย นะครับ
โดนอะไรวะน่ะ
เข่าตอไปแล้วมั้ง อะไรกินไหนกินน่ะ ใจเย็นดิ ยกนะยกฟึดเบาๆ เผื่อเป็นกุ้ง เอาผลงานฝากท่านผู้ชมกันนะครับ เข้าต่อ บอกแล้วไม่เชื่อเห็นไหม เห็นไหม หลักขาดไปเรียบร้อยแล้วมั้ง ขาดหรือหลุด
หลุดไม่ขาด
นี่
สนิทใช่ไหม
ก็คือหมุนขึ้นมาสิเก็บขึ้นมาสิ ดึงตรงๆจับสปูนแล้วดึงตรงๆจะแค่ตัวเบ็ด ลูกสีขาดไปแล้ว เหลือแต่ตะกัว
มา หลายหน้าขนาดนี้จะขาดได้ไง
ลงไปสิ เฮ้ยไอ้มิกช้าช้าดึงกุ้งแล้วกุ้งแล้วมุด อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม กุ้งว่าไม่รู้อะไรมาช้า ไม่รู้ กดคันน้ำตำเลยสิไอ้บ้า เฮ้ยอะไรครับอะไรครับ
ปลาวิ่งเนี่ยปลา
ปลาอะไรไหนอะไหนอะโอ้โหไข่เย้งมาแล้วไข่เย้งตัวแรก
เดี๋ยวคันนี้มาด้วยนี่
ก็ไปเกี่ยวเองทำไมอะไหนครับไอ้กดตัวน้อยครับไอ้อุก
อุก
ตัวน้อยครับผม <laughs> อ่ะไปหากุ้งต่อ นี่ครับผลงานมาเลยครับโอ้โหอ่อนมาเลยครับปลาหรืออะไรครับ ปลาหรืออะไรครับ
ไม่รู้ครับ ยวบเลยอะ
สงสัยจะเป็นกางเกงในอีกแล้วตัวอีกสักตัวไหมครับเนี่ย นะครบชุดเลยมั้งงานเนี้ย ได้เลยครับได้ โหยมาแล้วเป็นถุงพลาสติกเลยครับเนี่ยนะครับเห็นไหม
อะไรอ่ะ
เทศบาลเนี่ยเทศบาล
ปกติกินเบ็ดด้วย
ถึงว่าได้กินเหยื่อกินกุ้งด้วย
อะไรอ่ะ
มันจะขาดไหมเนี่ยสาย8 ปอนด์งานมิกนะ
กลัว
จับสายขึ้นมา เองต้องลงตรงเนี้ย เองต้องเขาอ้อมมาอะไรอะ มากินหรือมันติดสาย
ครับตอนนี้ ได้ปลาสิงโตมาตัวนึง ใช่ไหมเขาเรียกปลาสิงโตไหมปลาเนี่ยใช่ดิ มีพิษนะปลานี้ ลองตกกัน สิงโตนะครับมีพิษเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมไม่กล้าจับนะ ตัวมันโคตรเหม็นเลย เหม็นจัดเลย ขออนุญาตปลดก่อน มีพิษปะวะเช้าแบบนี้ จะปล่อยมันนะผมไม่เอา มันมีพิษปะ ฮะ ไม่มีอ่ะ
แต่แม่งเหมือนปลาบูเลยนะ
ใช่เหมือนปลาบู
ไม่มีครีมไหม
ครีมไม่ได้เอาลงมา
อยากซื้อได้ แบบอยากได้ปลาแปลกๆมาเลี้ยงเลยแม่งไม่มีที่ใส่กลับ
พี่มาถ่ายหน่อยดิ ครับได้กุ้งครับได้กุ้ง ได้กุ้งตอนไหนไม่รู้เรื่องอะไม่รู้ตัวเลย
แม่งกิน
พี่จับ ถือไว้ ได้กุ้งแล้วครับ ดูครับ กล้องเห็นไหมพี่ เห็นอยู่เห็นอยู่ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เรื่อง ดูดิ ไซส์ โหสุดยอดครับ
โคตรใหญ่
นี่ครับ มีพี่เข้ามาตกด้วยครับ นี่ครับกุ้ง กินตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน ไม่รู้เรื่องเลย ไปครับติดตามชมงานตัวต่อไปได้เลย กดกุ้งเก็บก่อนแป๊บนึง
ปากมันหนึ่งอยาก
ปากมันอยู่ตรงนี้ไง ใต้ล่าง
ไม่ใช่มันไม่เหมือนกุ้งเลี้ยงเลย
ตรงกรามอ่ะ เห็นไหม ปากมันนะ
อ๋อ ไม่เคยเห็นเลย คันนี้มันโก่งๆอ่ะ ปลายมัน
คานมันอ่อน เดี๋ยวละกุ้ง ติดตามชมงานตัวต่อไปได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็น้ำขึ้นแล้ว น้ำขึ้นแล้วก็ได้กุ้งมาตัวแล้วนะครับ รอชมงานแล้วจะได้อีกสักตัวหรือเปล่า ตอนนี้น้าหนึ่งยังไม่มานะ ไปโรงพยาบาลอยู่ ร้อนไม่ร้อนนะหนึ่งให้นั่งตากแดดเนี่ย หวานเจี๊ยบเลย นะครับพี่ได้ตัวยัง ยังครับพ่อ รอชมเลยจะได้ตัวหรือเปล่า นี่สามคันนี้กุ้งทั้งนั้น อันนู้นมีปลาอยู่คันเดียวตกปลา ฟุกนะเผื่อฟุกได้ปลามาไง โกโปรมีคุมสั่นก็เอามาอยู่ตอนนี้มือสั่นมากเลย กุ้งที่ได้ หวานเจี๊ยบเชนี่ปลา รอชมนะครับ ฟุกได้ประมาณนี่ครับโดยยาวกุ้ง ได้กุ้งอีกแล้ว ตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่ายนะเมื่อกี้ กินเฉยอะว่าอยู่มันจับอยู่ นี่นะครับ โดยหนึ่งตัวครับกุ้ง แม่น้ำบางปะกง ตก หน้าโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ ตัวที่สองมาแล้วนะครับนี่ สวยจัดตัวนี้ ภาพรอชมตัวต่อไปได้เลย นีบนีบนีบ นีบนีบนีบ นีบกู <laughs> นีบนีบนีบผม นีบผมได้ จับกล้ามแม่งมัน ปั๊บ นี่จับกล้ามแล้ว กัดกูไม่ได้แล้ว กัดผมไม่ได้แล้ว นะครับ ตัวสวยเลย ใส่ลงตรงจุดมันแล้วผมกินเลย ตัวต่อไป นี่ไงเมื่อกี้หนีบนิ้วผมดูแผลเลย รอชมตัวต่อไปเลย บ้ารอชมเลย ปลาปลาอะไรฉลามเหรอ เว้นมาหน่อยครับว่าปลาอะไร โดนแบบงงๆอะครับ ตัวสีทองนะ เป็นปรากฏ แต่เราไม่รู้แม่งกินตอนไหน กินเบาจัดขนาดติดกระดิ่งยังไม่ได้ยินเสียงเลย ครับมา2 วันผมไปได้แล้ว วันนี้ปลากินนะครับ กินแล้วกินแล้ว ที่ได้ปรากฏไปตัว ไม่รู้ปรากฏหรือเปล่านะตัวสองตัว กินอยู่นะ เป็นปลา ขอตัวใหญ่ที่ ปลาม้าเนี่ย กินต่อ ทีหายเลย นี่ปลานี้ เราตรงนี้นะครับแบตทั้งหมดนะตอบเรื่อง โดยครับเป็นปลา ลูกกุ้ง ใช้เหยื่อครับ ปลา ปลาอุก ปลาอุก พี่ใช้เหยื่อหัวใจไก่ไม่หัวใจหมู ได้เรื่องเลย ลงปุ๊บกินคามือครับ นี่ไปผมลอง กินโคตรเกลือหัวไฟฟ้าเนี่ย อ๋อ ปลา ครับ งานตัวต่อไปครับ ไป แบตเหลือ20ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ถ่ายมาพี่ถือให้ผม
ถ่ายตรงไหนอะ เห็นหนูอะ
ครับโดนกุ้งอีกแล้วครับ
อ่า
ไม่ใช่กุ้งปลา โอ้ไม่ใช่กุ้งครับ
โอ้ ย
ปลาครับ
ไอ้กดไอ้กด
นี่ครับ นี่เรียกปลาอะไรครับปลาอุกใช่ไหมครับปลาอุก ครับ โดนอีกหนึ่งตัวครับ ครับติดตามชมงานตัวต่อไปเลยครับ
นี่ปลานี่ไงปลากด